Intro.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ ทำยังไงให้เน็ตขึ้น สี่จี หรือเน็ตของคุณ มันขึ้น H บวก จะทำยังไงให้ขึ้น สี่จี วันนี้มี สาม วิธีกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม เลื่อนลงมานะครับ ข้อมูลมือถือนะครับ กดค้างไว้ครับผม ก็ ให้ท่านผู้ชม กดมาที่ นี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ก็ สังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ก็สมมติว่าเน็ตท่านผู้ชมขึ้น สามจี ใช่ไหม เลือก สี่จี แล้วแต่มันขึ้น สามจี นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดที่ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือก สามจี นะครับ แล้วก็ ให้ทำการเปิด สี่จี ใหม่อีกครั้งนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูวิธีที่สองกันเลยนะครับ ก็เอ่อ ให้ท่านผู้ชมกดมาที่ ตรงนี้นะครับ โหมดเครื่องบินนั่นเองครับผม ก็กดเปิดและก็ปิดใหม่นะครับ วิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับ แต่ วิธีที่หนึ่ง ใช้ได้ผลกว่าครับ ก็ทำการกด เปิดและปิดใหม่นะครับผม ก็มาดูวิธีที่ สามกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ กดมาที่ที่เดิมนะครับผม แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมกด ปิดตรงนี้ไปเลยครับผม แล้วก็เปิดใหม่ไป วิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วกดเปิดเลยนะครับ ใช้ได้ครับผม วิธีนี้ หรือวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ เข้าไปใน เอ พี เอ็น นะครับ แล้วก็กด Reset นะครับผม ก็วิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้ครับผม ก็โทรศัพท์มันช้านิดนึงครับผม นี่นะครับผมมันกำลัง เอ่อ รีบูตใหม่ รอสักครู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้ได้สี่วิธีเลยนะครับ แต่ ก็เออ ถ้ามันขึ้นอีกก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม เนาะ มันอยู่ที่สัญญาณนะครับ ถ้าอยู่ในเมือง มันไม่น่าจะขึ้น H บวกครับ ก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ